สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวจะเป็นแนวทางของวันที่สามวันอังคารจะเดือนสิบสองจะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจะมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่สามเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าผลของวันที่สองจ้า สำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียววันที่สองแนวทางของเฮาคือโอ้โหสลบจ้ะตายอย่างเกียดเลยเนาะ อย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปเลยเนาะจะว่าแนวทางของวันที่สองค่อนข้างอันตรายไปนิดหนึ่งเนาะจะเพราะว่าการคำนวณหาเลขเด่นของวันที่สองฮานอยของแอดจอยนี่คือมันขาดไป หน่วยหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าหน่วยเฉพาะกิจของวันที่ วันที่หนึ่งนี่พ้นบ่ออกเนาะ วันที่หนึ่งหน่วยเฉพาะกิจพ้นบ่ออกเพราะฉะนั้นการคำนวณหาเลขเด่นก็ต้องอาจสิค่อนข้างขาดขาดให้หายไปแต่แนวทางของไอ้จอยการคำนวณหาเลขเด่นเด่นคือต้องใส่สี่น้อยจากกิจถึง Vip จ้ะ อย่างที่เคยอธิบายไปเลยเนาะ สำหรับ สูตรเม็ดเดียวแอดจอยให้ไปที่เด่นเก้าวิ่งลูดจ้ะสำหรับผลแต่ละน้อยแต่ละรอบจ้ะเฉพาะกิจคือสองสี่ศูนย์ล่างหกเจ็ด สำหรับรอบพิเศษจะพ้นคือหกเจ็ดศูนย์ล่างหนึ่งเจ็ด สำหรับรอบปกติจะหกหกสองล่างสี่เจ็ดโอ้โหเจ็ดนี่ถือว่าเดินดีเนาะช่วงนี้เนาะจ้ะแถวนี้คือเจ็ดเต็มเลยเนาะ สำหรับรอบ Vip จะสี่สองห้าล่างหนึ่งแปดจ้ะ ถือว่าพลาดไป ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้ะอย่างที่เคยบอกไปมือว่าดีเลยเนาะแต่ก็ถือว่าน่าเสียดายอยู่เนาะจ้ะห้าหน่วยของไอ้จอยให้เม็ดเดียวนี่ให้เก้าวิ่งรูดเนาะฐานน้ำแปด มารูดเป็นเม็ดเดียวก็สิได้อยู่แปดหนึ่งเนาะจ้ะฐานน้ำหนึ่งมาวิ่งมารูดก็สิได้อยู่หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดเนาะแต่ไอ้จอย เก้ามารูดเนาะจ้ะ อ่าสำหรับ วันที่สามมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจะฮานอยของวันที่ สองนี่มากครบถูกน้อยจากการคำนวณหาเลขเด่นโอเคอาจสิ ได้ครบถูกน้อยถูกตัวอยู่เนาะแต่ก็ อธิบายให้ตามสูตรให้ไปตามสูตรให้ไปตามแนวทางที่คำนวณได้นอกจากถ้ามักถ้าชอบจังได้ก็ คอยตามเนาะถ้าบ่มักบ่ชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้ใจจอยก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะที่เขามารับชมแนวทางแล้วก็ คอมเมนต์พูดคุยทักทายเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะ หนึ่งคอมเมนต์ก็คือหนึ่งกำลังใจเราจะถามผมพี่น้อง เอฟ ซี มารับชมให้กำลังใจแอดจอยกับอาจสิบ บ่มีกำลังใจวางแนวทางนะจ๊ะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า วันนี้ฮานอยเม็ดเดียวจะให้ไปที่เด่น เอ่อ เด่นสี่วิ่งลูดจ้ะ สายวิ่งสายลูดถ้ามักถ้าชอบสามารถนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะจ้ะจับให้เป็นแนวทางแปดคู่จ้า เด่นสี่วิ่งลูดสี่จับคู่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่ แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งเมื่อ เมื่อนี่ถือว่ามาครบถูกน้อยเลยเนาะเมื่อวานนี่อ่ะ ขอให้ปังๆละกันเนาะจ้ะเมื่อนี้สี่สองจ้า สำหรับเลขเด่นเลขเด่นนี่บอกเลยว่าเฮ้ยช่วงนี้หูซึกว่า สายเบิร์ดนี่อ่าเลขเบิร์ดเนาะหูซึกว่าสายเบิร์ดเมื่อนี้สิค่อนข้างเงียบเงียบเนาะจ้ะช่วงนี้ สำหรับแนวทางของไอ้จอยเบิร์ดนี่คือชนอยู่ที่ สองสองจ้ะ บอกเผื่อไว้ละกันเนาะถ้ามีคนมักคนชอบเลขเบิร์ดเนาะจ้ะ น้อยพิเศษกับน้อยปกติเด่นชนกันอยู่ที่สองสองจ้ะส่วนห้าห้านี่คือเด่นน้อยมัดรวมของแอดจอยชนจ้ะ เพราะฉะนั้นเบิ้ลคือชนน้อยวันนี้ สำหรับสายเบิ้ลจ้ะสำหรับตัวเน้นของเฮาจะเม็ดเดียววันนี้ขอเน้นไปที่สี่สอง สี่ศูนย์ สี่เก้า สี่เจ็ด สำหรับเม็ดเดียวนี่คือแอดจอยเน้นสี่คู่เนาะ โอเคจะสำหรับแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวของเฮามือนี้แนวทางก็คือตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดมือนี้ฝากไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะเม็ดเดียวแอดจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจ ถึง Vip จ้าหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ในฮานอยรอบได้นี่ก็ พิจารณาเบิ่งได้เนาะจ้ามือนี้ก็ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆละกันจ้า ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงเฮงปังปังรวยรวยกันทุกคนทุกท่านและสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางต่อๆไปจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า